สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่สมพงศ์สวัสดีค่ะ
อ่า
วันนี้นะคะเรามาจากคูโบต้ากอแสงยนต์ลูกแก เอ๊ะ มาทำอะไร เดี๋ยวอันดับแรกหนูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คนแรกคือคุณมนตรีแสงประชาธนารักษ์ คุณหน้าคุณตาดีนะคะ
ครับ
ค่ะ คนต่อไปคือลูกค้าหนูเอง พี่สมพงษ์อิ่มพับ
สวัสดีครับ
และตัวหนูหนึ่งอาไทยโตจีพนักงานขายของคูโบต้ากอแสงยนต์ลูกแกนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ คุณมนตรี
วันนี้เหรอ
ค่ะ
แหมวันนี้เรามาเจอลูกค้ารายสำคัญรายใหญ่ของเราคนหนึ่งนะครับคุณสมพงษ์อ่าผู้ที่ใช้
รายใหญ่ที่สุด ใน รถขุด
รถขุดของเราเนี่ยคูโบต้าเนี่ยค่อนข้างหลายคันเลย
ค่ะ จำนวนจำนวนเยอะมากอืม
เยอะมากนะครับหลายคันแล้ววันนี้เราก็
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาสที่มาส่งรถขุดรุ่นใหม่ด้วยนะครับ
อีกคัน ใช่ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะเคเอ็กซ์
คือเป็นรุ่นเค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม นะครับ
ค่ะ
นี้ก่อนจะถึงตัวรถเนี่ยเลยอยากคุยกับพี่สมพงษ์นิดหนึ่งว่าทางพี่สมพงษ์เนี่ยเออในธุรกิจเนี่ยทำอะไรบ้างครับที่พี่ทำอยู่
ครับ ก็รับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไปใช้รถขุด
ครับ ใช้รถขุด
นอกจากรถขุดมีรถอะไรอีกไหมครับ
มีรถไถไถนะไถครับ
รถแทรกเตอร์รถไถ
รถแทรกเตอร์
มีรถแทรกเตอร์ด้วย
อ่ารถหกล้อก็มีนะพี่
รถแทรกเตอร์
อ่า
เนาะ
หกล้อ
อ่า
อ่า
รถดำ
ก็คือครบวงจรแหละ
รถดำก็มี โอ
ครบวงจร้
ครบวงจรเลย
ในในในบรรดาผู้รับเหมา
รับถมที่รถถมอะไรทุกอย่าง
อ๋อ
อ๋อ ย้ายดินถมที่
ครับ ครับ
หรือว่าจะขุดเพื่องานก่อสร้าง
ค่ะ
ทุกอย่าง
ก็ได้ก็มี
ขุด footing
พุตติ้งครับ
ขุดร่องน้ำ
ร่องน้ำประปาทุกอย่าง
ทำประปา
อ๋อรับหมดเลยใช่ไหมพี่
ครับรับหมดเลยครับ
อ๋อทุกอย่าง
อืมก็แสดงว่าพี่งานเล็กงานน้อยพี่ก็โอเคหมดเลยเนาะ
ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไปหมด
ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไป
ก็แสดงว่าพี่มีรถขุดตั้งแต่ขนาดเล็ก
ขนาดเล็กยันขนาดใหญ่
จนถึงขนาดใหญ่สุดอ๋อจำนวนคร่าวๆ
ก็ประมาณ
ให้ชื่นใจหน่อยสิพี่
สามสิบห้าคัน
โอ้โ
สามสิบห้า
สามสิบหกแล้ว
ห
คัน
เริ่มสามสิบหกแล้ว
อ่าตอนนี้คันที่สามสิบหก
เริ่มสามสิบหกคันนี้สามสิบหก
สามสิบหกคัน
นะ ตรงนี้ก็เป็นคันตัวใหม่ที่
ได้นะ
ตัวใหม่
ตัวใหม่ล่าสุดของเรา
เพิ่ง รับเข้ามาเลย
ก็ได้ได้ลองมาใช้ดูแล้วก็โอเคก็ดีก็เลยสั่งเข้ามาเพิ่ม
นะคะใช่ อ๋อ
อืมลองดูแล้วด้วยเนาะ
อืม
ลองดูแล้ว
อ่า
คือได้ทดลองขับแล้ว
ทดลองขับแล้วก็
ก็คือถูกใจ
โอเคถูกใจ
ก็เลยสั่งเลย
ก็เลยสั่งเลย
มาเดี๋ยวนี้เลยอืม
มาเนี่ยเลย
คันแรกค่ะ
รถ รถขุดหลักๆก็คือเอามาเป็นรับพวกงานก่อสร้าง
งานก่อสร้าง
มีงานพวกงานเกี่ยวกับเกษตรมั้งไหมครับหรือว่าจะ
ส่วน น้อยน้อยน้อยอย่างปลูกกล้วยอะไรเงี้ยน้อย
น้อยเนาะ อ่า
แล้วขุด
แต่ส่วนมาก
อ่า
ขุดในนาอะไรร่องนาอะไร
จะเป็น มีก็ลอกนา
เออร่องนา
อ่าลอก
ทำคันทำ
นะคะ
นา
คันนาอะไร
ทำคันนา
อืม ก็มีใช่ป่ะคะ
ประมาณเนี้ยมี
อ๋อก็มีเหมือน
มี
อืม
กันเนาะ
มี
แต่หลักๆก็คือจะเป็นงานที่
งาน
รับเหมา
เกี่ยวกับงาน
ก่อสร้าง
มากกว่า
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง
ก่อสร้างซะส่วนใหญ่
ขุดหลุม footing ปรับพื้นที่กบทำปรับพื้นที่รอบบ้านอะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อรุ่นส่วนใหญ่ที่ที่ที่มีก็เรียกว่ารุ่นรุ่นสามตันใช่ไหมครับ
อืม
สามตัน
สามตันนี่จะใช้เยอะ
เยอะ
เออ
เยอะ
ทำไมถึงใช้รุ่นนี้เยอะครับ
เพราะว่าบางบางที่มันแคบ
มันแคบ
แคบแล้วถ้าอยู่ที่หน้างานว่าหลุม footing เล็กหรือใหญ่ถ้าเป็นอาคารสามชั้นสี่ชั้นแต่มักจะใช้อยู่ว่า
อืม อ๋อมียูห้าห้าด้วย
เพราะขุดขุดลึก
อืม
ถ้างานใหญ่งานลึก
งานใหญ่ครับ
แต่ถ้างานกลางๆเนี่ย
ถ้า กลางๆก็จะใช้
ก็จะเป็นสามตัน
สามสามตัน
สามตันก็จะเยอะเลยแล้ว
ครับ
อืม
เข้าใจว่าสามตันเนี่ยมันมันขึ้นรถบรรทุกได้
สะดวก
ง่าย
ง่าย
กว่าไหมคะง่าย
ง่ายง่าย
ตัวเล็กกว่า
ด้วย
ตัวเล็กกว่าง่ายกว่าแล้วก็ไปได้สะดวก
อ่า ไปได้สะดวก
อืม
ขุดหลุมลึกหรือไม่ลึกแต่ลูกค้าบางทีลูกค้าต้องการเอายูห้ามาเลยไวกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ ครับ
มันบุกี้มันใหญ่กว่ามันก็จะงานก็จะเร็วขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
แล้วแต่ลูกค้าเรียกด้วยใช่ไหมคะว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงอ๋อ
ลูกค้าอ่าใช่ ระบุ ระบุว่าจะเอาตัวเล็กตัวใหญ่
แต่ในจำนวนทั้งหมดเนี่ยก็คือสามตันเยอะสุด
เยอะอยู่เยอะสุดเยอะสุด
สามตันเยอะสุดเนาะ
เยอะสุด
ตกสิบกว่าตัวสิบกว่า
อืม สิบกว่าตัว
โอ้โห
สิบกว่า
เพราะเท่าเท่าที่เห็นบางทีอ่าตัวรถขุดอ่ะมันก็ขึ้นรถบรรทุกคันนั้นน่ะแล้วก็ลงมาแล้วก็มาตัก
อ่า
ตักใส่ใส่ให้กันนั้นนะดำเอา
ดินใส่คันนั้นแหละ ย้าย
อ๋
ไปดำ
ไปดัม
อ
ในในตัวเดียวกันใน
เออแล้วพอเสร็จงานมันก็ขึ้นคันนั้นแล้วก็กลับ
กับ
ก็แสดงว่าต้องใช้รถเยอะแยะเลยใช่ไหมพี่คันที่บรรทุกมันไปนั่นแหละแล้วบรรทุก
ไม่ใช่ใช้คู่ คู่กัน
ไปคู่กันเลย
กลับมาอ๋อ
ใช่
ก็มัน
อืมคนขับก็คนเดียวอะสิคะ
มันจะได้
คนเดียวคนขับคนเดียว
<laughs> ใช่ไหม
บางทีถ้าลูกค้าต้องการสองคนก็จะไปสองคนอ่าบางคนก็บอกว่า
ผู้ให้อืม
อืม
ไม่เยอะหรอกเอามาคนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือขับรถขับรถขุดด้วยขับหกล้อด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ทีนี้รถรถขุดเนี่ยมันมันก็จะมีเขาเรียกว่านอกจากแขนขุดแล้วมันก็จะมีใบมีดด้านหน้าด้วยมีผ่านหน้าด้วย
จะมีผ่าน ใช่ครับ ครับ
ได้ใช้
คือ
อ่าผ่าน
ไหมคะ
อัน
หน้านี่ก็ได้ใช้
ใช้เก็บรายละเอียด
อ๋
รายละเอียด
รายละเอียด
ให้เ
อ
ดันไปรูดกลับดันไปรูดกลับแล้วก็เรียบใช่ครับ
ช่นพอ อ่าทำให้พื้นมันเรียบเนาะไม่ได้เป็นหลุมเป็นบ่อ
ดันไปรูด
ใช่ครับ
เนาะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีต่อพ่วงอุปกรณ์อื่น
กลับ เช่นขุด
แยก
ๆอ่าตัวแยก
อ๋อแยกแยกอ๋อ
ตัวปัน
ตัวแยกหรือเรียกว่าหัวเจาะเนาะ
ตัวแยก หัวเจาะเข็ม
หัวเจาะกระแทก
ตัวแยกใช่ครับ
หัวเจาะกระแทกนี่มันมันใช้งานแบบไหนฮะใช้กับงานอะไรครับ
ก็ หรือมักจะแยกแยกปูน
ปูน
ปูน
อ๋อปูน
ที่สมมติว่ารอบถนนเปลี่ยนถนนใหม่เงี้ย
อ่ะฮะ
ต้องมาแยกแยกแล้วก็
อ๋อ
อ๋อดึงดึงมันขึ้นมาลอกมันออกมา
ดึงออกออกแล้วเทปูเทถนนใหม่
อ๋อคืออยู่ดีๆจะไปขุดทั้งแผ่นไม่ได้เนาะ
ส่วนมาก ไม่ได้ไม่ไหวไม่ได้
มันต้องแยกหรือว่ากระแทกให้มันแตกก่อนเป็นชิ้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 น
แยกให้กระแทกแตกก่อน ชิ้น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 ใช่ครับ
แล้วเราก็ตักนั่นน่ะเอาไปใส่แล้วก็ย้ายที่ไปไปทิ้ง
ตักเอาใส่รถดำเอาไปทิ้ง
อืม
แล้วทีนี้ก็พอตักเสร็จแล้วก็จะปรับพื้นที่
อ่าก็ใช้ใบมีดของ
เอา ใบมีด
อืมไม่มีดัน
ของตัวมัน
รูดอ่า
ไปใช่ไหม
ปรับไปด้วยเลย
พอปรับเสร็จแล้วก็เอาทรายลง
อ๋อมีเครื่องเป่าทรายด้วย
ไม่ใช่ทรายลงเอาบุกี้ตักทราย
อ๋อทรายลง
อ๋อเมื่อกี้
ลงแล้วก็
อ๋อผู้กี่
ตักทราย
เอา
ตักทราย
ลง
ทรายทางลง
ลง
พอเราขุดแผ่นขึ้นไง
ปรับให้เรียบ
เรียบแล้วก็เทวางตะแกรงเล็กแล้วปุ
โอ้โห
อืม
เทใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าคันเดียวนี่มัน
คุ้มจริงๆนะมันได้
ทำ
ครบครบ
หลายอย่างเลยนะ
ครบ
ทำได้ครบเลยแล้วรุ่นนี้เนี่ยก็ก็มีสายก็เรียกสายที่สำหรับต่อพวก
อืม ได้ ใช่
ใส่ลายแยก
อุปกรณ์เนี่ยลายแยก
ใส่ลายแยกใช่ค่ะ
แล้วตัวเนี้ยพิเศษด้วยว่ารุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีวาล์วปิดเปิดด้วยนะครับ
safety ไอ้ตัวกันน้ำมันไหล
อ่า กันน้ำมันไหล
เออเพราะรุ่นเก่าๆเราไม่มีเนาะรุ่นเดิม
อ่ารุ่นเก่าไม่มีรุ่นรุ่นใหม่นี่คือว่าถ้าเราจะต่อสายพวกเราเปิดเปิดจุกมันปุ๊บเนี่ยเรา
น้ำมันก็จะไหลทิ้ง
น้ำมันก็จะไม่ไหล
จะมีวาล์วปิดอยู่
อ่า เราก็ต่อสายให้เรียบร้อยแล้วเราค่อย
ๆอ่า
แล้วก็เปิดเปิด
เปิดวาล์ว
ใช่ครับ
เนาะ
อ๋อ
มันก็จะ
มันช่วยเรื่องอะไรได้คะ
safety น้ำมันไม่ให้น้ำมันรั่วทิ้ง
ไม่ให้น้ำมันมันรั่วหกออกไป
น้อง
ไม่ให้รั่วทิ้งเสียหาย
เสียหายสิ้นเปลืองไปซะเปล่าๆอย่างนั้น
โดยเปล่าประโยชน์ใช่ไหมคะ
นะครับก็ตัวนี้ก็ก็เป็นตัวตัวใหม่อ่า
เอกของมัน อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อเรื่อง roller รับน้ำหนัก
เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
อ่าเพิ่มมาอีกหนึ่งลูก
ใช่ค่ะเพิ่มมาในหนึ่งลูก
เดิมเนี่ยมีข้างละสามลูกรุ่นเคเอ็กซ์
เป็นนี้ต้องเป็นสี่
อะเนาะจะเป็นสี่ลูกทีนี้มัน
ครับ สี่ลูก
อืม
ก็เพิ่มความสมบุกสมบันและ
balance ของมันเออแล้ว
ทีนี้มันจะไป
นะรับน้ำหนัก
ไม่
ยืนยืนบนปูนที่เราแยกแล้วมันเป็นคูกุกะ
อ่ะอ่ะ
มันก็จะดีมันก็ยืนยืนดี
อ่า
อ๋อ
กว่าเพราะว่าฐานมันดีกว่าฐาน
อ่า มันจะมั่นคงกว่าเนาะอ๋อนี่แสดงว่ารู้เลยว่า
มันคงมันคง
รู้รู้รู้จริงรู้
มันดียังไงอ่
ดีดี
จริงรู้จริง
านี่รู้จริงรู้จริง
ดี
ไม่นั้นจะโทรมาเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นเลย
นะครับ <laughs> นะครับ
<laughs> สั่งไปสามตัว
แล้วก็ อันนี้เป็นรุ่นนี้ที่ที่รับมาเนี่ยเป็นรุ่นตู้แอร์ด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ระบบแอร์เขาก็จะมีโอ้ยแอร์กระจายทิศทาง
ตัวตู้แอร์ เพราะ เดี๋ยวนี้อากาศร้อนต้องต้อง
อากาศร้อน
อืม
ยังไงก็ต้องใช้แอร์
เออนะที่นำมาส่งเนี่ย
ที่รับมาใหม่เนี่ยใช่มีตู้แอร์
ก็คือมีตู้แอร์ด้วย
ตู้แอร์แล้วก็เมื่อกี้ผมเข้าไปดูแล้วนะภายในห้องเก่ง
โอเคไหมพี่อืม
โอเคซีลดี
เหรอ
ซีลดีกว่าตัวตัวเก่าตัว
อ่าซีนดี
อืม
เก่ายังมีช่องลมขึ้นมาไอ้
ขึ้น
อืม
อ่า
ฝุ่นขึ้นได้ตัวนี้โอเคเลย
เยี่ยมอืม
นะปรับปรุงดี
ปรับปรุง
บุ้ง
ขึ้น
ดีขึ้น
กี่บุ้งกี่บุ้งกี่
บุกี้ก็ปรับปรุงใหม่แล้ว
อ๋อ
อ่าปุ้งปีก็ปรับปรุงใหม่แล้วด้วย
ปรับปรุงใหม่แต่ขุดหลุมได้สวย
ได้สวยกว่าใช่ไหม
อืม
สวยกว่าเพราะว่า
มันมันสวยกว่ายังไงนะ
เพราะว่ามันฉกได้
ฉก
ของเก่ามันจะ
อ๋อพี่เขาเรียกฉกฉก
อ่า
อืมฉกได้
บุกี้มันจะของเก่ามันจะอย่างนี้ฮะ
อ่าอ่า
อืม
มันจะขุดหลุมไม่สวยพอลงไปเรื่อยๆมันจะย้อนกลับหาตัวถ้าบุกี้เนี่ยมันจะเซาะดินได้เลย
อ่า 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 อ๋อมันมันมัน
มันเซาะ
อ๋อ
เจาะเข้าไป
ดินได้
มันจะไป
ได้
อ่า
อย่างนี้
อ๋อ
เซาะดินได้
เลย
มันหงายได้เหมือนหงายได้มากขึ้น
อ่างานจะเยอะแล้ว
อ๋อ
เล็บมันจะ
เฉาะเฉาะเฉาะเข้าไป
ชอชอชอแล้วหลุม
ชอชอชอ
มันจะได้สี่เหลี่ยมเป๊ะเลยสวย
อ๋อมันจะได้งาน
เออเออ
สวย
ที่
งานที่
เนียนเลยเนาะ
เนียน
สวยงามเลย
ได้สี่เหลี่ยมตูดปากเท่ากัน
อ๋อ
อืมเพิ่งรู้เหมือนกันเนาะ
ขุดหลุม footing นะ
มันจะได้
ถ้าตัวเก่า
มันจะโค้งโค้ง
โค้งเข้าหาตัว
มันจะโค้งก็หาโค้งก็หา
มันจะเซาะดินไม่ได้
อ่ามันจะซ้อนดินไม่ได้
เซาะดินไม่ได
ตัวนี้โอเคเลยเห็นแล้ว
้
อืม
อืมประทับใจนะพี่นะได้นะ
เยี่ยมเลย
ชอบใจเลยชอบใจเลย
ชอบใจเลยชอบใจเลย
<laughs> จุดที่ชอบใจอีกอย่างหนึ่งอันนี้อาจจะสำหรับคนขับเนาะเรียกว่ามี
มีเครื่องเสียง
มี
เครื่องเสียง
ซีดีเห็นเออ
ต่อบลูทูธ
มีอ่าได้เลย
เราเพิ่มได้
ต่อบลูทูธแหมเดี๋ยวนี้มีมือถือที่
ใช่ยูทง YouTube
ที่ที่เป็นสมาร์ทโฟนไง
ค่ะใช่
ต่อบลูทูธพ่วงกับนั่นปุ๊บอยากจะฟังเพลงอะไรหรือจะฟังวิทยุคลื่นไหนเนี่ยก็ฟังได้จากมือถือแล้วต่อเข้าบลูทูธ
เปิดได้เลย อือหือ
ฟังได้เลย
แล้วฟิล์มแบบดำมากเลยเนาะ
นะ คน
โอเค
อ่า
ดีนะคะแบบโอเคไหมพี่สมพงษ์เรื่อง
ช่วยเรื่อง
โอเค
ฟิล์ม
ความร้อน
อืมช่วยความ
ได้เนาะได้เนาะ
ช่วยเรื่องความ
ช่วยความร้อนได้เยอะ
เออมี
ร้อน
ตอนนี้มีในใจอยู่แล้ว
ไหมพี่
เออมีในใจด้วย
มีแล้วเหรอ
มีในใจว่าใครเราต้องขึ้น
นะฮะ
มันขับมีหลายประเภท
อืม มีหลายประเภท
รัก รักษารถไม่รักษารถดูแลรถไม่ดูแลรถอะไรพวกนี้
โอ้นี่นะเป็นสิ่ง
อ
เออ
สำคัญเนาะ
ืมใช่
สำคัญ
เรื่องการดูแลรถเนี่ย
ดูแลรถ
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่างการดูแลรถของคูโบต้าเราเนี่ยเรารับประกันสองปีนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการตรวจเช็คให้เก้าครั้ง
จะใช้เก้าเก้าครั้ง
อ่าแล้วปัจจุบันเนี่ยเรามีที่เรียกว่าระบบ
มีช่างเขาเนี้ยเข้ามาครบ
คิส หรือเรียกว่าระบบ จี พี เอส อ่ะง่ายๆนะครับ
โหลดเข้ามือ
อ่า
ได้เลย
มันสามารถตรวจเช็คได้ว่าตอนเนี้ย
ว่า ลูกน้องทำไป
รถอยู่ไหน
ชั่วโมงของเราเนี่ย
กี่โมง
ไปถึงไหนแล้ว
ไปถึงไหนแล้วแล้วพอมันถึงเวลาปุ๊บเนี่ยมันจะแจ้งมาทางศูนย์เลย
ใช่ค่ะ
แจ้งมาทางศูนย์กแสงยนต์เลยว่าอ้าว
ครับ
ครบแล้วนะชั่วโมง
ถึงถึงชั่วโมงแล้วนะ
ต้องเปลี่ยนถ่ายแล้ว
เดี๋ยวตอนนั้นธุรการก็จะโทรหาพี่สมพงษ์อ่าพี่สมพงษ์ตอนนี้รถอยู่ไหนเอ่ย
ครับ
อืม
เดี๋ยวจะนัดเข้าไปตรวจเช็ครถมันจะได้แบบไม่มีการแบบเฮ้ยเลยใช้ไปเยอะๆใช้ไปซะจน
ใช่ค่ะ เกินชั่วโมงไปอะไรไป
ลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่ได้เปลี่ยนอะไรต่ออะไรอันนี้เรียกว่าเป็นระบบที่ว่าช่วยเหลือ
ครับ โอเค ช่วยเหลือผมแล้วก็
ใช่
ผมก็จับผิดลูกน้องได้ด้วยว่าวันนี้ทำงานกี่
ไปถึง
อ่
ชั่วโมงอ่
อ่
าโอ้ไอ้นี่จุด
า จุดจุดสำคัญของผมเลย
จุดไคลแม็กซ์ไคลแม็กซ์จุด
ไค
ของ
สำคัญ
แม็กเลย
ผมของผมเลยแหละ
เออเป็นจุด
เหรอ
บางทีไปทำงานแปดชั่วโมงแจ้งว่าได้หกชั่วโมงอย่างเงี้ยแต่ผมเปิดปุ๊บบอกว่าเฮ้ย
ดีของนี่เลย เออ
เอ้ย
อ่
ผิด
ไม่ใช่เว้ย
า
อะไรอย่างเงี้ย
นะ
นี่
เออ
นั้น
นี่
นะนั่นก็มีสำคัญเนาะ
ดีโอเคดีเลย
เจ้าของธุรกิจเนี่ยมีตัวช่วยตัวเนี้ย
ไม่มี
เออ
มาช่วยเลยว่ารถแต่ละคันเนี่ยเออมันมันทำงานยังไง
ไม่ได้จริงเนาะ อืม
เอาไปใช้งานที่ไหนได้ด้วย
อืม อยู่ตรง
ใช่
สามารถรู้ด้วย
ไหน
รู้เลยว่าไปทิศทางไหนรู้เลย
ว่า อ่าไปทิศทาง
ออกนอกเส้นทาง
เฮ้ยให้
ไหน
ไหม
ไปให้ไปทางซ้ายไปทางขวาเฮ้ยไปทำไมวะ
เอ้ย
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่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 
เอ๊ะไปร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนเหรอเอ๊ะหรือไปแวะเซเว่นก่อน
เออ เลย เลยไม่เลยเอ้ยมันเลยไปแล้วนี่หว่า
เอ๊ะ เอ๊ะมันเลยไป
เอ้ยไปไหน
หน้างานเออ
แล้ว
วะอะไรเงี้ยเหรอ
ไป
ได้เหรอคะพี่ได้ไหม
บอกว่าให้ไปทำไปทำไร่ไปที่ไร่ของคนนี้หรือว่าไปที่แปลงก่อสร้างของอันนี้
เออ แปลงนี้เออ
อ่าแล้วมึงไป
แปลงนี้
ให้ทำไมเลย
ขวาวะเออ
เอ๊ะมึงไปแปลงไหนวะอะไปผิดเอ๊ะตั้งใจหรือไม่
เออ เออ
ไปผิด
ตั้งใจอ่ะ
เออใช่ใช่
แปลงเปล่า
เราก็รู้ว่าลูกน้อง
รู้เลยอ่ะ
พอรู้
ว่าทำอะไรก็ถ้าถ้ามีระบบคิดเนี่ยก็สามารถตรวจเช็ค
มียี่สิบก็ได้สักยี่สิบคันเลย
อ่าได้ทุกคันตัวนี้ก็มีระบบคิดแน่นอน
อืม
เพราะว่า
อีกอย่างหนึ่งอ่ารู้สึกว่าตัวกระจกด้านหน้ามันมีการเปิดที่
อือฮึ ลูป
แบบว่าสะดวกมากขึ้นแล้วบนหลังคา
นะครับ
ใช่มันจะมีลูป
เขาเรียกว่า sunroof
สลูปอื
นะ
sunroof มีช่องแสงคือบางทีเราขุด
ม นะพี่เออตัวนี้มีช่อง
ยกขึ้นสูงๆเนี่ยเราไม่เห็นปลายบุ้งกี่
นี่อ่า
ว่ามันแค่ไหนแล้ว
ของตัวเองว่ามันเช่นสมมุติว่าเราจะไปเอาบางทีก็ต้องการไปละกิ่งไม้ออกหรืออะไรเงี้ย
รถสิบล้อ อืม
เราแหงนดูได้เออ
เราแหงนดูได้มองเห็นได้นี่ก็เป็นจุดที่ปรับปรุงขึ้นมานะครับจาก
ค่ะ
เค เอ็กซ์ รุ่นเดิมก็เนี่ยเลยน่าจะเป็นจุดที่เรียกว่าอ่าเป็นเป็นจุดเด่นแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวต้องคนแย่งกันขับแน่เลย
แต่แต่ห้องห้องโดยสารกว้างเบาะเบาะ
กว้างไหมคะกว้าง
กว้างขึ้นเบาะนั่ง
เบาะ
อ๋อเบาะขยับ
สบายขึ้น
เบาะมานั่งสบายขึ้น
เนาะ
พิงหลังใหญ่ขึ้น
อืม
พังพิงหลังใหญ่ขึ้นทำให้คนขับเนี่ยไม่เมื่อยล้า
ไม่เมื่อยหลัง
ไม่เมื่อยล้า
อืม
แล้วก็ที่นั่งจะสูงกว่าปกติ
อืมสูงแล้วมันเป็นไงครับ
ถ้าถ้าเตี้ยถ้าเตี้ยแล้วมันจะเมื่อย
อ๋อ
ขา
อ๋
เตี้ยจะเมื่อย
ต้อง
อค่ะมันหดใช่ไหม
เท้าต้องเหวี่ยงไปนู่นไปนี่นี่ท่านยืนนั่งแบบขาสบายขึ้นนั่งสบายขึ้นนั่งสบายขึ้น
โอเค
เพราะฉะนั้นคนคนขับก็จะไม่เมื่อย
จะไม่เมื่อย ไม่เมื่อยคุณทำไม่เมื่อยที่ลองไปนั่งดูแล้ว
เออ นั่งได้ทน
ได้ได้ได้อยู่ได้สามสี่ห้าหกหกสามศูนย์สองหรือหนึ่งก็ได้ค่ะ
นั่งเออ
หรือ
ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ
หรือถ้าทางติดต่อทางโซเชียลเราก็มีอะไรบ้าง
สายด่วนอ่าโซเชียล มี Facebook ค่ะ
มี Facebook นะครับ
ของคูโบต้ากอเสงยนต์ลูกแก
อ่า ไลน์ Official Account เนาะแล้วก็มีช่อง
นะคะ ใช่ค่ะ
YouTube
อ่า YouTube เข้าไปดูได้เลยนะคะเราจะลงผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนาะ
อ่าก็กดติดตาม ที่เรียกอะไรนะกดสับตะไคร้
สับสับตะไคร้ให้มันละเอียดอะค่ะกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สับตะไคร้กดกระดิ่งให้ด้วย นะครับเราก็จะได้ติดตามได้ว่าเราว
เราไปถึงไหันแล้ว
นนี้เราไปไหนวันนี้เราไปสัมภาษณ์ใครไปดูโอเค
มีอะไรบ้างอะค่ะงั้นเดี๋ยวเวลาสมควรแล้วนะคะ
อ่าครับ
เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวพี่สมพงษ์ต้องทำงานต่อ งั้นขออนุญาตขอกลับลาก่อนนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ